สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
ละมุดสาลียักษ์ไหมจัดไป
ฮะ
ละมุดสาลียักษ์
โอ้ เลอ
ฝรั่งกิมจูนี่
โอ้ นี่ไง พี่มะละกอที่เราต้องการ
ยาชีตามหาอะไรเนาะยา
ตามหานี่แหละ อุ้ยนี่ไง ต้นมะยาง
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เอาเอาเลยย่าเอาเลย
ต้นยาง
เออ
เนาะป้าดาอยากได้
ใครใครมีพื้นที่ปลูกเลย
นี่ป้าดาน่ะนะเราอยากได้นะแกอยากได้
ใครมีพื้นที่ปลูกเลยค่ะ
แม่มะฮุ่งเบี้ยเท่าไหร่คะ โอ้เบี้ยละสิบบาท
มะละกอดำเนิน
ดำเนินบ่
นี่แหละอร่อย
เหรอ
เอาจัดไปย่าชิ
กี่ต้น
ไป
ใส่
เอาไปเอาไปปลูกที่นา
จัดไปเลยเลือกต้นใหญ่
เออ
เออ
ดำเนิน
ดำเนินสะดวก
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 โอ้ยใจเดียวกันเลย
เนาะ ใกล้กันนี่ใช่ไหม
อืมเอาต้นที่มันดูแข็งแรง
โอ้สอง
นั่นนะต้นนั้นนะที่สูงกว่าเขาน่ะ
เออ สาม ต้นนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เราใช้ขาแบบรุ่นใหม่
อ่าเอาเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
คลิปนะพี่น้อง เรามีก้มแบบนี้ได้ด้วยนะ
ฮ่าดีได้เรานั่ง
อืม
ห้า
และแล้วย่าชีก็เจอ
หก
สิ่งที่ถูกใจเราก็จะซื้อเหมือนกัน
หก
เราจะปลูกมะละกอ
เจ็ด
มะละกอดำเนิน
เนินดำเนิน
เออดำเนินเนี่ย
อืมเอ๊ะเอ๊ะเราเราต้องซื้อไปสักสองต้นเผื่อว่าต้นหนึ่งมันไม่รอด
ดำเนิน แปด
ใช่ไหม
ใช่
เลือกยังไงนี่ย่าชีเลือกยังไงนี่
นี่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 
เอาต้นต้นอันนี้เอาสิบแล้ว
ได้
เอาแบบไหนนี่
จ้านี่แหละ
เลือกแบบไหนดี
เอาแบบต้นต้นต้นอ้วน
นี่น่ะอย่างนี้ได้ไหม
ได้เออแบบนั้นแหละต้นอ้วนต้นเตี้ยเอาเอา
เออเอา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 
ทำไมมันสูงเกินมันยาว
เอาไปเผื่อบางที่เผื่อมันไม่รอด
อืม
อืม
นี่ไงอ่ะย่าชีอันนี้ได้ไหมนี่
ได้
ดูที่ต้นมันแข็งแรง
เอาเอา เออ สองแล้วนะคะเอาไปสอง
นี่นี่ต้นนี้
เพราะว่าเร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 าคนเดียว
เท่าไหร่แล้ว
ปลูกแค่คนเดียวของ
ต้นแล้วเผื่อไว้
นี่นะคะสองต้นของเรา
ต้นนี้ก็สวย
มะละกอดำเนิน
อ่ะ
สูงไปหน่อยจ้า
ยาชีจัดเต็มเลย ของค่อย
สิบต้นจัดไปยางนาป้า
ยาชีเอาเงินสดมาใช่ไหม จ่ายไปก่อนเด้อเออจ้ะอันนี้ยี่สิบบาทต้นละสิบบาท เอฟ ซี นี่แหละค่ะเพิ่นมาขายถูกถูกเลยค่ะจ้ะ อุ้ยโอ้อยากปลูกทุเรียนจังเลย
อืม
<laughs> อยากปลูกทุเรียนจังเลยเอาไว้ไว้ใกล้กันก็ได้
อ่า จ้าจ้าใกล้กันแล้วแล้วก็ไปใส่รถเราเลย
เออเพราะว่าเผื่อ เออไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยมาเอา
เอาไปใส่รถไปเลย
ฮะ
ใส่รถไปเลย
เหรอ เอา
จ้าเดี๋ยวย่าจ่าย
เออเอา คนใส่ถุงให้นะคน เดี๋ยวเราไปใส่รถก่อน
ต้นยางนา ถามที่ต้นยางนาต้นเท่าไหร่ สิบบาทเหมือนกันจ้า
ยายาดูกล้องก่อนยาดูกล้องก่อน
เออ เราใส่เลย
ข้าวน้ำหอมนอเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ของข่อยปลูกได้แปดปีนี่แหละกำลังแตก
กำลังเป็นมากก็
เราก็ซื้อเผื่อไว้ เบมาคิดเจ้าเดไม่ได้บ่
ตะลิงปิงไหม อ่ะนะคะ รับสินค้าแล้วก็ต้องจ่ายตังค์นะเดี๋ยวเขาไม่ให้ไปนะทุกคน ต้นยางนานี่
ต้นละสิบบาทเนี่ย
ต้นยางนา อุ้ยถ้ามีสวนปลูกเลย แต่ว่าเขามีเชื้อเห็ดด้วยใช่ไหม
ค่ะราดเชื่อแล้ว
อ๋อเขารับเชื้อแล้ว
ลากเสือแล้วอันห้าเอาไปแล้วปูแล้วมาเฮ็ดอ้อเลยบ่
อันนี้อันนี้มะพร้าวอย่างนี้มะพร้าว
บ่โดนค่ะ มันจะบ่โดน
โอ้ ป้าแตนน่ะเราจะได้อยู่ค่ะเรา ไม่ได้มานำเราจะได้ต้นไม้ยางนา
ไม่มีย่าไม่เผ็ด
ไม่มีมะคิดบ่
ไม่มีจ้า
ไอ้
โอ้
กระถมนี้เท่าไหร่
อืม อันนี้เป็น
ได้ไปแล้วสามต้น
อันนี้เป็นต้นชะอม
เออ อ่ะ สแกน
มามามาเข้าตลาด
ปะนะ เออไม่ได้ว่าจะเอามาพริกอีกมาคิดอีกนะนะไม่ได้
อะไรนะ
มาคิดมาคิดมาคิดว่าซะ
มะขวิดโอ้โหปลูกงามนะ
นะ
เออ นี่เด็กปูปีเดียวเป็นมาเลยอะไร
อืม
เอออันนี้นั่นก็สวยแล้วโอ้นี่ไง
เหลือเอาไปแยกปลูกเนาะ พริกเหรอ
เออเดี๋ยวออกมายังเอานี่ไง
เอ๊ะมะละกอเตี้ยหรือเปล่าเนี่ย
จักแล้วไม่เบี้ยน้อยเดี๋ยวค่อยมาก็ยังละเอาเดี๋ยวแม่คิดได้อยู่
ถ้าใช้ไม้ดีกว่าเอง
เออ
ติดติด ถ้าใช้ไม้มันไม่ขึ้นเลย ทำได้เด้อค่ะเด้อ
จ้า
โอ้ดูดูดูมาอันนี้
มะม่วง
โอ้
มะม่วงอวบอวบ สามต้นร้อย
บา
อันนี้พันอะไรพันอะไร อืมก็ยังไม่ได้ติดป้ายบอกไม่รู้พันอะไร
เขากำลังเอาลง
ถ้าว่าเขียวเสวยใบแบบเนี้ย
เออ
แมนบอ
ไม่เขียวเสวยกับน้ำดอกไม้
มีมันเขียวใหญ่บอ
เขียวใหญ่เนี่ย
นี่ไงเขาเขียนไว้ในมือมันนี่เบอร์มันนี่
แก้ว
แก้วแก้วอันนี้มะม่วงแก้ว
อืมเขาเขียนไว้อย่างนี้เลย
อืม
นี่
นี่ไง
อืม
ขมิ้น
ทองทองอะไรทอง
อ่ะ
น้ำดอกไม้สีทอง
ทอง
อ๋อ <laughs> ทอง
อ๋อ
สามฤดู
อ๋อ
อันนี้อันนี้อะไรสะ
อ๋อ
สามสามฤดู
สามฤดู
สามฤดู
อ๋อมันเป็นสามฤดู
อ๋อ เออดีเนาะไม่ต้องเอาป้ายมาใส่
เขาเขียนไว้อยู่
ยังสิติดอยู่ป้ายกันเบาเบาเบาใต้
อันนี้เบาเบา
โอ้เบาใต้
เออเบาใต้เอา
เขียนเพื่อความแน่ใจเพื่อความแน่ใจลูกค้าเพื่อความมันนั่น
เอ อย่าขี้ก็มองเห็น
อ๋ออย่าเขียนไว้ในเบอร์
เขียนไว้ให้เพื่อความ
อ่า โอ้เดี๋ยวออกมาค่อยได้เอา
นะขมิ้นไส้ใหญ่ตัวนี้สองร้อยเช้าค่ะ ให้สองร้อย
อ๋อ
ไซส์เล็กก็เจ็ดสิบบาท
โอ้
เปิดเสียงเพลงขนาดนี้
มันก็ไม่ได้เอาแล้วก็เอาเสียงดนเอาดนตรีเอาเลยแหละ
ไม่เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ไปพูด
ภาคเอาไม่นั่ง
ผ้าเออนั่นแหละมันไม่ได้แล้วมันต้องเปิดเขาเปิดเพลงตลอดเลยล่ะ
เอา เราไปพาก
เออ
โอ้ยหอมจังเลยสมุนไพร
หอมสมุนไพร
อืม
หอมเนาะ
เออหอมสมุนไพร
หอม
ฮะ
อืม
บ่ โอ้มันงูจงอาง
ย่า
โอ้
ตัวจริงปะ
เอออีโคนาตัวจริง
เหรอ
อ่า
อุ้ย
ตัวจริง
อุ้ย
อืม
โอ้ โอ้แม่เจ้า
อีโคนา
ไอเราก็นึกว่าแต่ของปลอมเกือบจะเอามือไปล้วงแล้ว
โคนาเออตัวจริงแหละ
อุ้ย
โอ้เป็นสมุนไพร
อุ้ยกางเกงนี้ถูกใจ ป้าไทยบ้าน เอ้า
ตัวละร้อย
โอ้ดู ย่าชิ
แอนแอนถ้าแอนก็คืออยู่แต่ชายอยู่
เนอะ อายุนมโต๊ะด้วยนะ
อายิโนตัว ฮะ
โอ้ยาหน่วงจริงแล้วหน่วง
เออย่าสั่งแล้วโอ้ทางฝั่งนี้
กางเกงอายุนมโต๊ะด้วยนะ
ยังไม่ใช่
ฝั่งนี้จะเป็น
เออ
อืม
อันนี้ ใส่นั่นไม่ได้นะ ไปใส่ไปนั่งเฝ้าดมไม่ได้นะอย่างนี้ <laughs> อันนี้ต้องใส่นอนอยู่บ้าน โอ้โหย่าชีนี่ไงย่าชีบอกว่าอยากกินทุเรียนด้วยเหรอ
อะไร อืม โอ้คิดเห็นคุณถ้าเห็นทุเรียนเห็นคิดเห็นคุณยูโร <laughs> ติบเข่า จ้าอันนี้ก็เขาใส่ในติบข้าว
ก็มี ก็มีกระตากกระตากก็มี
เนี่ยไปปิด ครบวงจรอู้ตะกูลตะกร้าหาเห็ด ฮะตะกร้าหาเห็ดเหรอ
มันแบน
เอาแบบนี้ก็ได้
แล้วอันนี้เขาไปใส่อะไรเนี่ย แอน
ใส่ไข่บอก
อันใส่หยังนี่
โคมไฟ
โคมไฟอ
โคมไฟอ๋อ๋โคมไฟ
อ เป็นหมวกสวยมากค่ะ เอฟ ซี
สวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว
อืมสวยมากอันนี้ก็ สวยมากค่ะเอฟ
สวยก็ซื้อไป
ซี งามงาม
สวยอย่างเดียวเลย
โอ้สวยอย่างเดียว อ่าโอ้เท่านั้นนี่ แบบงามอีหลี ตะกงตะกร้าหาเห็ดนี่ไงตะกร้าหาเห็ดนี่
เราจะไปหาเห็ด
กระยังตะกร้าตะกะตาเฮ้า
จะไปหาเห็ดที่ไหน ฮะยายจี
ฮะ
จะไปหาเห็ดที่ไหน
ก็ข้างวางปูไง
อยากกินเห็ดแล้วโง่ก็ยังไม่ได้กินสักที
<laughs>
หมดแล้วเห็ดแล้วโง่
เดี๋ยวมันออกอีกมันไม่หมดหรอกเห็ดละโงกอ่ะ
เออ เออ โอ้โห เอฟ ซีดู
ถามที่ลูกเท่าไหร่
ดูหวาน
เออ
งามเนาะ ว้าพี่น้อง
งามอีหลีตะกร้าสิ
เออ งาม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 
นี่นี่นี่
อืม
เขาเอาอันนี้อันนี้มันไม่รั่วนะป้าไทยบ้าน
อ๋อ
อันนี้มันบ่หัวได้นี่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 
บอกบอก
อ๋อ
เออนี่นี่เขาใส่อันนี้
ครับเอาไปโซ่ครับตัวนี้เอาไปโซ่
เอามาโซ่บ่คะ
อ๋อ
โซ่ขาย
โอ
ครับ
้
มันหายากแต่พอแต่แม่
งาม แม่แต่พอแต่แม่เฮาเนี่ยเอาเอาขี้ค้างเสื้อ
โอ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะไปหอยไปหน้าบ้าน
อืม
อืม
ไม่เข้าใจ
โอ้อันแม่นแม่นแม่นอยู่มันจะจะเป็นคนภาคกลางเจ้าก็เลยไม่รู้ค่อยคุยอีสาน
อืม คนอีสาน
มาจอบเบิ่ง
<laughs> ค่ะ
น้ำลายแตกระบาดเลย
อ่า โอ้นี่เขาเอาอันนี้เคลือบเคลือบ
เข้าใจออกเนาะ ไปก็ยากบาด
อืม เอามาแต่ทางเลือกค่ะนี่นะ
อุบลตัวนี้มาจากอุบล
อุบล โอ้อุบล สารนบานเจ้าหลายเนาะ ยังไงตะกร้าหาเห็ดเรา
ไปหาเห็ดขอเห็ดหยังครับ
เห็ดพอเห็ดนี่แค่เต็มตะกร้า
ครับ
ได้ไหมไฟมา มาจากอุบลมาไกลเนาะแม่พ่อค้ามาไกลมาก
คนขายกับคนอุบล
จ้าคนขายกับคนอุบลโอ้ นี่นี่นี่ นี่นี่ป้าไทยบ้านใส่ อันนี้เป็นข้องที่เขาใส่ กบใส่เขียด สวิง ป้าได้ครบจบเลยตรงนี้
ใช่อันนี้เขาเอามาใส่อะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ก็เป็นฝาปิดละมะฝาปิด ฝาปิดตะกร้าฝาปิดอะไรแบบนี้นะโอ๊ย
สายเข้า
สายข้าว เออมันเหมือนกับอันนี้แหละ
หัวหนูไวกว่า
อ่า
เออแบบนี้สายเข้าก็ดีนะนี่
สายข้าว เออนี่นี่กระด้งฝัดข้าวนี่กระด้งกระด้งฝัดข้าว สายข้าว
เข้าใจทำเนอะเริ่มเป็นพลาสติกเราก็ต้องหาผ้ามาคลุม
อ่า เออหาผ้ามาคลุม
เขาจะไม่มีคลุมให้เราแบบนั้นหรอ
อืม
ดีนะเนี่ย
อืมถ้าเขาซื้อเขาจะเอาแบบนี้ มันไม่ต้องใส่อะไรเลยเป็นธรรมชาติ
คงจะถูกใจสิ่งไหน
ถูกใจไปหมดเลย อืม สามสิบ